ไปแล้วเบิ่งแน่ต้นน้อยๆ เบิ่ง เป็นดอกแล้วพี่ อยู่ทางในพี่ค่ะ โอ้ย เป็นดอกเร็วๆ เป็นหมากเป็นผลละพี่ เบิ่งแน่ ว่าน้อยอยู่ยังบ่ทันได้กินเนาะ เบิ่งแน่ โตเร็วมาก เดี๋ยวจังได๋ก็ได้กินบักหุ่งแล้วบัดทีนี้ เบิ่งแน่ เป็นผลเป็นเบิดแล้วค่ะ เพราะว่าแบบ อิหยังก่อ บักหุ่งอิหยังก่อ อันนี้ก็เป็นบักหุ่งพันธุ์เตี้ยเด้อค่ะ เตี้ยอีหลีจนมีหมากล่ะ เบิ่งแน่ นี่ต้นกล้วยเราก็ต้นเล็กมากนะคะทุกคน แต่ว่าสวยงาม มีเยอะเลย คุณผัก บักพริก บักเขือ อีหยังเต็มอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ บักบวบบ่ อ๋อ อันนี้กระเจี๊ยบนะคะ ก็เริ่มมีผลแล้ว แต่ว่ายังน้อยอยู่ เดี๋ยวรออีกสักพักก็จะได้กินแล้วนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เริ่มเป็นผล เริ่มเป็นดอกแล้ว บรรยากาศฝนตกค่ะ คุณยายกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ ว่าสิพาออกไปเบิ่งสวนนำ โอ้ย บรรยากาศฝนตกเนาะ เบิ่งแน่ ฮ้อนมาหลายมื้อค่ะ มื้อนี้ฝนตกแล้ว โอ้ ตอนฝนบ่ตกก็บ่ถ่ายคลิป ปล่อยน้ำลง ฝนตกพอดีค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งนะ บักพริกเต็มอยู่ เขือก็มี คุณยายเพิ่นนั่งเสียหญ้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวฝนเซาตกแล้ว หนูดาสิพาไปเก็บผักเนาะ บัดนี้ นี่ต้นข้าวก็เต็มเลยค่ะพี่ ทางพี่ก็เป็นต้นมะเขือเนาะ เดี๋ยวเราให้ฝนซาก่อนจะมาเก็บ จะมาหาเก็บผัก เบิ่งแน่ บักม่วงกับหลายค่ะ ค่ะ บ่มีฮอดคนกินเนาะ เขาไปอยู่ในบ้านเบิด เยอะมากค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็มาหากิน เบิ่งแน่ คุณยายกับคุณแม่เพิ่นเสียหญ้าไว้เนาะ เอาไปอวดพ่อ แล้วที่นี่ก็จะเอาไปให้งัวด้วยค่ะ ถ้าเสียหญ้าแล้วเขาก็ไปให้งัวต่อ นี่นะคะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้เลย ตอนนั้นมาเทื่อนั้นหญ้าเต็มอยู่ค่ะ บัดนี้คุณยายกับคุณแม่เพิ่นมาเสียหญ้าออกเนาะ แล้วที่นี่ฝนมันตกแป๊บเดียวมันก็ซานั่นแหละ นี่ก็จะเป็นอิหยัง บักจกค่ะ อันนี้ก็เอาไว้เสียหญ้านะคะ พาพี่น้องมาเสียหญ้านี่ มื้อนี้ออกมาทุ่งนา อันนี้ก็เสียไปนำเนาะค่ะ คุณพ่อบ่อยู่ก็ดูแลช่วยกัน บอกว่าฝนตกก็เข้าบ้าน บ่เข้าบ้านก็เสียหญ้าต่อ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวรอฝนซาจักหน่อย เดี๋ยวน้องดาสิพามาเก็บผักเด้อ พอดีฝนตกแล้วผักสิออกงามบัดนี้ค่ะ เดี๋ยวรอฝนหยุดตกก่อน เดี๋ยวจะพามาเก็บเขือบักแข้งที่อย่างนี้เบิดนะ ไปค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย